คลิปก่อน
สวัสดีครับ วันนี้จะมีเกษตรกรมาดูที่ฟาร์มระยำ ฟาร์มระยำฟาร์ม
เออ
เกษตรกรนี่มาจากอีสานเลยนะ
เออ
จังหวัดอะไรครับ
เขาว่า
นักคมพนอน
มาจากนครพนม
นักคมพนอน
เขามาไกลนะเขาเชื่อเขาเชื่อเขา
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เชื่อในฝีมือเขาเชื่อในฝีมือของฟาร์มระยำไง
อืมวันนี้
ก็เลยจะมาดู
วันนี้นำเสนอในเรื่องการ
เราจะนำเสนอเรื่อง
แพะ
การแพะสายพันธุ์วันนี้เราจะขายเลือดร้อยของฟาร์มระยำจะขายเลือดร้อย
สายพันธุ์ เลือดร้อย เหรอ แอฟริกัน
ปิงปองขึ้นมาก่อน
อาร์ เอ เอฟ ถ้าชื่อย่อก็
เอ เอฟ
เอ เอฟ แอฟริกัน
เอ เอฟซูซูกิครับมิตซูบิชิอิเล็กทริก
ถ้าเต็มๆก็ เอสเอเอฟ
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
South Africa
เอสเอเอฟเหรอ
ขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวมาละพอดีเลยมาเลยไหมตามมา
เดี๋ยวมีนักวิชาการเป็นต้อนรับ
พบกับนักวิชาเกิน
นักวิชาเกิน
ต้องมีเส้นงานใช่ไหม
เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญ เรียนเชิญไอ้ตั้งแต่มานี่เคยเห็นแพะเอ้ยเคยเห็น
สุดเลย
ดูโน่นนะไปยันโน่นนะ
อ่าเนี่ยเป็นแพะ
ตัวเล็กอยู่ข้างใน
แอฟริกานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแพะนอก
เจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้
เป็นแพะนอก ไอ้นี่ตัวผู้
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
เอาขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะเพราะอันนี้ทำเกษตรวิชาเกินด้วย
นี่ถ่ายแต่คนนี้นี่เป็นพระเอกประจำคลิปเขาอยู่แล้ว
ถ่าย นี่ไอ้ ไอ้นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ้าวแนะนำวิธีการเลี้ยงจะเลี้ยงยังไง
อยากดูวิธีการเลี้ยง
เอาเพื่อเพื่อญาติไงเพื่อญาติ
ไม่เป็นองค์การจำหน่ายแล้วต้องมาดูเพจหน่อย
เพื่อญาติพี่น้องเขาอยากจะได้อะไรเงี้ย
เนี่ยขนจะมันๆอย่างเงี้ยสมบูรณ์แบบเนี้ย ไอ้นี่แม่สาวนะ นี่แม่สาว
โอ้ ท้องโตแล้ว
ดูลักษณะภายนอกถ้าขนมันๆเลี่ยมๆอย่างเงี้ยเออแสดงว่า
สุขภาพดี
ไอ้สุขภาพดีสุขภาพภายในภายนอกดี
มันอ้วนหรือว่ามันท้องตั้งท้อง
มันท้องแล้วขนมันมัน ขนมันมันนะมันแบบทุเรียนเลยอะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสุขภาพดี อืม
มันท้องใช่ไหม
หรือที่ญาติจะจะเลี้ยงไปแล้วเนี่ยถ้าเลี้ยงก็โทรมาได้นะ ตัวละสามแสนถ้าเอาไปสำหรับน้องปิงปองอะ
ถุย
อ่าลดเหลือหกพันนะตัวเนี้ยเอ้า เนี่ยถ้าปิงปองเอานะจากตัวละสองแสนกว่าบาทมาจากนอกเลยนะวันนี้ลดเหลือให้แค่
นี่เอาไป
เอาแค่หกพันแค่นั้นแหละ
ทำหน้าตลกหน่อยเออโอเค
ช็อต
อืม เอาแค่หกพันแค่นั้นแหละ
เออตัวนี้ตัวนี้เหมือน
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
เรา
กล้องเยอะจังวะช่องไหนมั่ง
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์เหรอ
เขาจะเขาจะฆ่าเหรอ
พ่อพันธุ์
ตอนนี้จะเป็นแม่
ตอนไอ้ไม่ใช่เราไม่เรารวมกันนี้จะเป็นแยกพ่อพันธุ์
นี่มันท้องปะเนี่ยพ่อพันธุ์นะมันทำไมท้องใหญ่มันท้องเลย
เนี่ยตัวนี้ขายนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฆ่าจริง
หกพันเจ็ดพัน
โอ้ไม่ได้หรอก
เขาจะฆ่าจริง
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักมันเกิน
ถ้าขายจริงๆเท่าไหร่
ไม่เราไม่ได้เฉลี่ยน้ำหนักนะเราเนี่ย
เจ็ดแปด ประมาณเจ็ดแปดพันนู่นแหละ
อืมพัน
หกพันเหรอ
เอ้ย
พัน
เนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่ฟูฟังผมจาก
ครับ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 
จากตัวจากตัวละสองแสนนะถ้าปิงปองเอาวันนี้เหลือหกพันแค่นั้นแหละเอ้า จากนอกเนี่ย
อย่าปั่นดิอย่าปั่นดิ
ของนอกอะ
เข้ามาหาความรู้เข้ามาศึกษา
อันแค่นั้นแหละ
ทำไมมันลดขนาดนั้นล่ะ
รถอะเอาก็น้องเขามาไกลนครพนมอุ้มไปจากนครพนมแม่งก็ตัวนึง
เอาเอาไปดูดูลูกลูกดูดูจุดนู้นสวย
ลูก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 นี้จำได้ยังไงเอาตังมาแล้วเอาเงินไป
อันนี้ลูกมัน
ใช่
เอ้ย ผมไม่ใช่เอาตังมาเอาแพ้ไปพี่อย่าใช่มั่วดิ
เออถ้าซื้อตัวเล็กๆมันก็ราคาไม่แรง ราคาไม่แรง สำหรับปิงปองก็จะขายตัวละสี่พันห้าพันแค่นั้นแหละ
หันไปเจอกล้อง นี่ตัวลูกประมาณสองสามพันสามพันสี่พัน
ตัวแม่ ก็ไม่เกินห้าพันถ้ายานมไม่ไม่เกินไม่น่าไม่น่าจะเกินห้าพันนะเพราะว่า
ไม่เกินห้าพันนะเพราะดู จ่ายค่าตามน้ำหนัก
ขายตามน้ำหนัก
เห็นแพงที่ตัวที่เข้าออกลูกไปตัว
โลละร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ บวกค่าใส่พันอีกหนึ่งพันบาท
ค่าใส่พันหนึ่งพันบาท แต่บางตัวถ้าฟาร์มระยำเราก็จะอันนี้หน่อยนึง
ฟาร์มมึงเนี่ยนะ
ฟาร์มเราเนี่ย
เออ
ตามองเห็นไหมนะ
ช็อตช็อตช็อต
นานๆนานๆควันนานๆควันใจก็จะมาสักทีนึง
ช็อตช็อต
ตาไม่ใช่เป็นตอไอ้นี่มองเห็น
มันเป็นต้อจริง
อะไร
เอามาตาเนี่ยแกพูดแม่งหมดเลยแกแม่ง present เองเลยดีกว่ามั้ง
อ่ะประธานบิเนส
เออ present เองดีกว่ามั้งไอ้กิ้งก่อน
จะตกตัวเลย
รู้ดีจังแล้ว present เองเลยไปแล้วกู
เอ อ
กูไปแล้วเอาแก present เลย
ป้าตาพูดมาสิ
ฉันบอกเขาดูดูแผนสิอะไร
งอน
โอ้โหโบราณ
งอน
พูดอย่างเดียวก็งอน
เนี่ย
คนสัมภาษณ์สัมภาษณ์แล้วทำไมมันงอนนะ
เดี๋ยวทำให้กูกัน ไอ้ขี้งอน
งอนมีงอน งอน
แบบพี่จะไอ้ทำยังไง
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าเกษตรวิชาเกิน
ถ้าขายราคาพิเศษไม่รู้เหมือนเดิม
ราคาพิเศษนะ
ราคา drop กว่าเก่าอีกสำหรับปิงปองเอาอะ ถ้าปิงปองเอาอย่างเดียวแล้วราคานี้คุยกันได้ จากตัวละหกเจ็ดพันก็ตัวละหมื่นหนึ่งเอา
เอาเป็นการเป็นการดิ
กูเริ่มเป็นประสาท
อันนี้มันลูกผสม มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ก็ไว้งานวิจัย ว่าการเติบโตการอะไรมันดีหรือเปล่าใช้ลูกผสมชามี่จากประเทศไซปรัสเนี่ย
ว่าตายจะเข้ามาด้วยเดี๋ยวมันงอนอีก
ยุโรปตะวันออกหรือยุโรปตะวันตกไม่รู้ไซปรัสเนี่ย
มันไม่ได้ให้เขาเข้าช่องมัน
เออแต่ว่า
มันไม่ได้รับเชิญมาเข้าช่องมันมันเลยงอน
แต่ว่ามาผสมกับบอไงแล้วมันจะได้โครงสร้างของไอชามี่มันจะยาวใหญ่ ใครๆก็ชอบยาวใหญ่เนี่ยแล้วก็มากันเนื้อมันก็พอได้
ใส่เอฟเฟกต์เลยดิเอฟเฟกต์
ทำไมแยกเป็นกลุ่มอายุหรืออะไรแยกกันเลย
อันนู้นมันออกเฉลี่ยแล้วมันไอ้ลูกมันยังเล็กอยู่ยังไม่นี่ลูกพวกนี้มันแข็งแรงกว่ากันออกมาหลายวันแล้ว มีอะไรถามไหมเนี่ยอยู่ได้ยันเที่ยงคืนนะวันเนี้ย
เม้มปากครับเม้มปาก
ป่า
ค่าประจำครับค่าประจำ
เออก็หยิบตา
ปวดตาช่วงนี้ปวดตาใครมียาดีส่งมาให้เกษตรวิชาเกินเลยนะเจ็บตามาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
เออ
เมื่อกี้โมโหอะไรป้าตา
เออ
พูดเล่นพูดเล่นแย่กันเล่น
เอ้ยอาการมันโมโหจริงนะ
ใช้ลูกค่าเจ็ด
แย่กันเล่น
เลยแยกออกมา
แย่กันเล่น
แม่มาอยู่ลูกมันค่าเจ็ดตัวเลย
แย่กันเล่น
เอ้าคุยกันดิ
ฐานฐานนมยังดีเลยนะขนาดว่าปกติอะถ้าเลือดสูงสูงนะถ้าเป็นที่อื่นนะ นมมันจะเริ่มจะหมดแล้วน้ำนมมันจะไม่มีแล้วเพราะเป็นเลือดร้อยอะ
เหรอ
มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำนมหน่อยนึง
เหรอ
น้ำนมเพราะฐานนมมันจะมันจะแห้งไวอะแค่เดือนเดือนกว่าๆถึงสองเดือนนะน้ำนมมันจะแห้งแล้ว
เออใครบอกมึงมา
เออจาก
ประสบการณ์
จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมายี่สิบกว่าปีเนี่ยนี่อยู่กับแพะมา
อ่า
แล้วชามิ
ยี่สิบกว่าปีนะ ตั้งแต่ว่าล้มละลายไปสองรอบ
มันมีชามิอีก
ล้มละลายเพราะบอลไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับการเลี้ยงนะ
ล้มละลายไปสองรอบเลย ไม่เกี่ยวกับการเลี้ยงและการ
ไม่เกี่ยวกับการจัดการฟาร์มอะไรล้มละลายเพราะพอเล่นบอล
การจัดการฟาร์ม พอเล่นการพนันสมัยก่อนอะพูดตรงๆอะ
<laughs> กลับมาเลี้ยงใหม่
นี่กลับมาเลี้ยงใหม่ทำฟาร์มใหม่
ถ้าไม่ได้แพ้ตอนนั้นมึงตายโดนอุ้มแน่
เหรอโอ้ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอก
เพราะ โต๊ะบอลอุ้มไปฆ่าแน่
มีเงินฝากในบัญชีอยู่สองแสนก็เลยโปะได้อยู่
นี
ก็เลยเอ่อ ก็เลยไอ้นี่มันเลยไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นใหม่แค่นั้นเอง
เอ่
อยากดูแพ้ช่วยตัวนี้นะ
อ ปิดคลิปได้ยัง
น่าจะได้แล้ว
อ่ะปิดสิครับขอบคุณเกษตรกรที่เข้ามาดูที่
ขอบคุณเกษตรวิชา ไอ
ขอบคุณตัวเอง
เออเกษตร
บ้าหรือมั้ง
ไอกระทรวงเกษตรกรที่เข้ามาดูห้าร้อยกว่าคนเนี้ยเออถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องแพ้เรื่องอะไรอะอย่างผมก็
ขอบคุณคนดูดิ
มันก็อาจจะเป็นแบบหลักการที่ผมเคยเลี้ยงมานะแต่ว่าคุณก็ต้องแต่คุณก็ต้องไปแปลงต้องไปอะไรแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
อ่าจากประสบการณ์จริง เออ ปัญหาแตกต่าง
อืมใช่แต่ว่ามันเป็นแนวทางได้สำหรับเกษตรวิชาเกินของผมเนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยเพราะผมเลี้ยงมายี่สิบกว่าปีเนี่ยผมก็เจอปัญหาผมก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบไม่ได้เจอปัญหาไม่ได้ราบรื่นอะไรแพ้ แต่ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันการจัดการเนี่ยการแต่ส่วนมากของผมจะให้ลดการต้นทุนลดต้นทุนมากกว่า
อืมเลี้ยงประหยัดจะอยากขายได้แพง
อ่าเลี้ยงประหยัดถึงแม้จะขายไม่ได้แพงยังแบบเลือดร้อยสูงๆนะแต่แต่ก็ขอให้อยู่แบบไม่ขาดทุน
เออขายไม่ได้แพงแต่ก็ไม่ขาดทุน ขายขายถูกก็ไม่ขาดทุนว่างั้นเถอะอ่ะ
ขายถูกก็ไม่ขาดทุน
มีปัญหาโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง สองหนึ่งหก
สองหกสี่ห้า
สองหกสี่ห้า
พามพาม
ไม่เราเราแนะนำเราเราเราเป็นเกษตรกรนะบางทีเกษตรกรนะบางทีเจอหลักการที่มันมันทำให้เราเฉไฉเข้าไปเงี้ย
อืม
มันก็ต้นทุนเราสูงแล้วราคามัน drop ณปัจจุบันเนี่ยราคามัน drop ลงเนี่ย
ใช่
มัน drop ลงเนี่ยคนแบบประเภทที่ว่าแบบไม่รู้ทันอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะเจ๊งไงพอเจ๊งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
พอเลี้ยงด้วยต้นทุนที่สูง
อืมพอเลี้ยงแต่ต้นทุนที่สูงมันต้อง
ตูดสี่ตูด
เนี่ยเราเราก็เลยอยากให้เกษตรกรที่มาถูกทางแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมมากแต่ว่าคุณต้องเป็นแนวทางของคุณที่
อ่ะ โอเค เออ เออ
พอแพ้มันส่วนมากจะกินพืชเกือบทุกอย่าง
แล้วแต่เลยว่ากันเถอะอ่ะพอดีมี
อ่าแล้วแต่ทุกอย่างแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าแพ้เนี่ย
อ่ะ อ่ะพอ พอดีมีสายเข้าอ่ะเอาปิดปิดให้จบเลยปิด
อ่าโอเคโอเค โอเคครับงั้นก็ฝากตามเกษตรวิชาเกินด้วยมีอะไรก็โทรมาที่เบอร์เนี้ย
โอเคเบอร์นั้นแหละครับ
ครับเพราะผมเป็นคนคุยได้ได้เออตีหนึ่งตีสองก็ไม่ต้องโทรมานะ
อ่า
รับได้ยันเที่ยงคืน
ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่มช่วยเอาแพ้เขาเขาเขาดี
อืม โอเค
จากเกษตรกรไป เราก็จะมาดูลูก อายุหนึ่งเดือนนะ นี่พ่อนอกแม่นอก นี่ครับ โครงสร้างจะได้หมดเลยนะพวกเนี้ยอกกว้างนี่ขนาดนอนนะ ส่วนนู้น สีได้นะครับ อันนี้เจนที่สามแล้วนะ เจนที่สามแล้วรุ่นที่สามแล้วที่เกิดในประเทศไทย ราคาหลักพัน ราคาหลักพันไม่มีครับเลือดร้อย มีใบรับรองจาก จากหน่วยงานรัฐ ของกรมปศุสัตว์พร้อมเลยนะราคาหลักพันนี่หายากแล้ว ไม่เกินหกพัน หกพัน หกพันนะไม่น่าเกิน ทุกตัวไม่น่าเกินนี่แค่เดือนเดียวนะอันนี้อันนี้ลูกมันแค่เดือนเดียว ถ้าสามเดือนก็จะใหญ่กว่านี้เราจะปล่อยอยู่ประมาณสี่เดือน จะใหญ่กว่านี้นะครับเนี่ยมีเบอร์มี มีแท็กมีใบพันประวัติหมดทุกตัวครับเกิดจากพ่อไหนแม่ไหน น้ำหนัก แรกเกิดเท่าไหร่ สิบห้าวันเท่าไหร่ หนึ่งเดือนเท่าไหร่สามเดือนเท่าไหร่มีหมดครับตัวนี้สวยนะโครงสร้างสวย โครงสร้างสวยและสีได้สีกำลังเป็นที่นิยมตัวผู้ นี่เรายังไม่แยกตัวผู้ตัวเมียนะแต่ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ สนใจก็มีเบอร์โทรของเกษตรวิชาเกินนะมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันฝากติดตามเกษตรวิชาเกินนะครับ เราจะอัปเดตเรื่องแพะนอกแพะอะไรพวกการเกษตรกับทุกอย่างครับ ที่เราได้ผ่านประสบมาหรือว่าเราได้ทำเองฟาร์มเราเอง หรือว่าเราได้ไป ทำเกี่ยวกับการเกษตรที่ว่าเราควรจะแนะนำกับเกษตรแต่ละคนอะไรเงี้ย ต้องดูนะครับ โอเคขอจบคลิปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับมีอะไรก็ติชมแนะนำมานะครับ